ล่าสุดครับรัฐบาลเชิญชวนรีบจองสิทธิ์ฉีดวัคซีนผ่านแอปเป๋าตังค์ท่านผู้ชมมีแอปอยู่ในมือถือนะฮะแอปเป๋าตังเลยนะครับฉีดอะไรครับฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ครับรัฐบาลนั้นต้องบริการให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้กับประชาชนฟรีครับวิธีการครับจองก่อนได้ก่อน walk in เข้าไปบางทีเข้าไปกันเป็นพันคนหมื่นคนมันก็ไม่ได้ถูกไหมครับมันก็ต้องเรียงลำดับท่านอาจจะว่างวันจันทร์เวลานี้วันพุธเวลานี้วันพฤหัสเวลานี้ก็ลองเข้าไปในแอปเป๋าตังค์นะครับตอนนี้ครับ ยังเปิดให้จองได้ก่อนวันที่31สิงหาวันนี้แหละมิถุนากรกฎาสิงหาโอ้โหอีกตั้ง2เดือนกว่าก็เข้าไปจองในแอปเป๋าตังค์นะครับเป็นการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ซึ่งก็รณรงค์มาโดยตลอดนะครับขณะนี้มีคนเข้าไปฉีดวัคซีนดังกล่าวนี้เนี่ยประมาณ2ล้านคนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมคิดว่าเฮ้ยหน้าฝนน่ะเดี๋ยวมันไอ <coughs> เจ็บคอโอ้ยอะไรอย่างเงี้ย ไปฉีดครับแล้วก็จองคิวนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่อำเภอไหนตำบลใดหมู่บ้านที่ไหนจังหวัดใดภาคไหนก็สามารถเข้าไปในแอปเป๋าตังครับคีย์เลขบัตรประชาชนเข้าไปแล้วก็จะมีรายละเอียดว่าท่านจะไปจองฉีดที่อนามัยตรงไหนหรืออสมที่ใดนะครับ อ้าว แหมบางทีมันก็อยากเนาะอยากอะไรครับจิรายุก็เวลาเลิกงานก็อยากดื่มกับเพื่อนอยากสังสรรค์กับเพื่อนไงครับและสังคมไทยเนี่ยท่านผู้ชมครับเวลาไปดื่มไม่ว่าจะเป็นผับบาร์ที่ไหนก็เป็นเขาเรียกมนุษย์มันเป็นอย่างนี้แหละครับทั่วโลกครับไม่ใช่แต่ไทยครับเขาก็ไปดื่มนะครับทำงานมาทั้งวันโอ้โหมันเครียดวันศุกร์หรรษาเมื่อวานนี้กลางคืนอยากจะไปดื่มกับเพื่อน พอไปดื่มเสร็จลุ้นอะไรต่อครับเฮ้ยเธอขับรถมาปะเนี่ยเฮ้ยเธอมาแท็กซี่หรือเปล่าเนี่ยเธอมาแก๊ปไหมเนี่ย นี่แหละครับก็คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทยก็คือดื่มแล้วขับโดนจับถ้าท่านไม่มั่นใจก็เรียกบริการสาธารณะครับที่ผมพูดเช่นนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากล่าสุดครับเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมามีการเสนอกฎหมายสำคัญครับก็คือเรื่องของพาดหัวไว้ครับดื่มแล้วขับโดนจับชีวิตเปลี่ยน เดิมเนี่ยนะครับกำหนดคดีเมาแล้วขับเพิ่มข้อหาต่างๆเช่นต้องไปโรงพักเลยบางคนไปตี 3 ตี 4นะครับเงินไม่มีประกันก็นอนก่อนรอญาติมาประกันบางคนก็ให้ตำรวจพาไปกด ATM บางคนก็ยอมติดคุกไปเช็ดไฟดงไฟแดงอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านผู้ชมครับคดีแบบนี้ติดตัวไปไม่เป็นประโยชน์เลยนะครับโดยเฉพาะน้องๆเยาวชนอายุ 20 ปีขึ้นไปเนี่ยมันต้องไปสมัครงานมันต้องไปทำงานรัฐวิสาหกิจมันต้องไปทำงานราชการไปมีคดีแบบนี้ติดตัวเนี่ยบรรลัยเกิดนะครับและคนที่ทำงานรับราชการก็เช่นเดียวกันไม่ใช่ไปเบ่งแบบเอ้ยรู้ไหมว่าเป็นใครก็รู้ครับแต่ว่าพอโดนกฎหมายมันก็ต้องซวยไปพร้อมๆกันครับที่ผมย้ำเช่นนี้ครับดื่มแล้วขับโดนจับชีวิตเปลี่ยนนอกจากท่านจะต้องไปติดคุกติดตารางไปขึ้นศาลศาลมีคำพิพากษาอาจจะลงโทษท่านไปเช็ดไฟแดงบ้างไปล้างโถส้วมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับล่าสุดครับสำนักงานอัยการครับก็พิจารณาเรื่องนี้ครับบอกว่า จะต้องมีการยึดรถของกลางท่านขับพอชไปท่านขับเฟอร์รารี่ไปหรือท่านจะขับยี่ห้อถูกๆโตโยต้ายี่ห้อฮอนด้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ เขาริบเลยนะครับเพราะฉะนั้นย้ำนะครับดื่มแล้วขับโดนจับชีวิตเปลี่ยนอัยการสูงสุดเข้มครับ ท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่างบ67เนี่ยนะครับเหลือจ่ายเยอะช่วยกรุณารูดปื๊ดรูดปื๊ดแต่ว่าขอให้เรียบร้อยนะครับไม่มีทุจริตเกิดขึ้นนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่การกระตุ้นเศรษฐกิจครับ ไปดูเรื่องของการอนุมัติกระตุ้นเศรษฐกิจกันบ้างนะครับที่ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีจำนวนมากนะครับก็ประชุมร่วมกันครับโดยท่านนายกบอกว่าเศรษฐกิจไทยมีปัญหาเรื่องของการขยายตัวที่ต่ำคือมันก็มาจากต่างประเทศด้วยจาก นโยบายของสหรัฐด้วย GDP นี่คือการเติบโตประมาณการนะครับสมมุติว่าบ้านเราเนี่ยเฮ้ยปีหน้าเนี่ยเราเติบโต 10% นะเราจะได้วางแผนชีวิตได้ถูกว่าเราจะไปซื้อรถไหมจะเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ไหมจะทำอะไรใหม่ๆได้หรือไม่เช่นเดียวกันครับประเทศไทยก็มีการเขาเรียกพยากรณ์ GDP เติบโตเนี่ยมันสูงสุดที่ผ่านมาก็อาจจะแตะหลักสิบแต่ว่าอย่างว่าแหละครับประเทศมันก็มีการเจริญเติบโตบ้างลงบ้างขึ้นบ้างตามดัชนีชี้วัด ประเทศไทยเคยคาดการไว้ครับว่าจะมี GDP ประมาณทัก 2.2% ในปี 68 ต่อเนื่อง 69 แต่ปรากฏว่าเกิดปัญหาเยอะแยะมากมายอย่างที่ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมได้ทราบเนี่ยนะครับ ล่าสุดครับนายกรัฐมนตรีก็อนุมัติกรอบวงเงินของปี 68 นะครับ 68 เนี่ยจะใช้กันถึงวันที่ 1 ตุลาคมนี้แล้วนะครับอีก 2-3 เดือนนี้แล้วก็จะหมดปีแล้วนะฮะปีงบประมาณนะครับ อยู่ประมาณ 100,000 <coughs> ขออภัยครับ 157,000 ล้านบาทครับก็ขอให้ดำเนินการพิจารณาอย่างเคร่งครัดครับอย่างที่ผมนำเรียนไว้กรอบต่างๆในมีตั้งแต่เรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องการคมนาคมเรื่องโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายหลากหลายนะครับก็ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญที่รัฐบาลขับเคลื่อนเศรษฐกิจครับการแก้ไขปัญหาทางด้านการเมืองการแก้ไขปัญหาระหว่างประเทศก็ดำเนินการไปครับไม่ว่าจะสะใจใครหรือว่าจะไม่สะใจใครแต่ว่าประเทศไทยต้องเดินหน้าไปข้างหน้าครับ เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมครับหลังจากช่วงเช้าท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการประชุมส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการแก้ไขปัญหาไทยกัมพูชาจบไปแล้วนะครับก็มาดูงานที่ศูนย์การฝึกปฏิบัติและงานเศรษฐกิจพอเพียงของศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 ครับตั้งอยู่ที่ไหนครับอยู่ตรงแถวๆบางบัวถนนพหลโยธินนะถ้าเราวิ่งจากในเมืองนะผ่านมหาวิทยาลัยเกษตรซ้ายมือวิ่งเรื่อยๆครับข้ามคลองบางบัวปุ๊บก็อยู่ขวามืออันนั้นแหละมีน้องๆนักเรียนนักศึกษาเยอะแยะมากมายครับ ดูจากภาพนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ไปเยี่ยมชมในสถานีต่างๆนะครับก็รับฟังบรรยายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสวนสาธารณะที่เป็นวิถีใหม่นะครับแล้วก็แหล่งการเรียนรู้ต่างๆแปลงที่1ในการแก้ไขปัญหาตามภูมิสังคมบ้างการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยนะครับรวมทั้งเรื่องของการนำจุลินทรีย์ต่างๆการบริหารจัดการน้ำแปลงที่1เนี่ยเป็นการแก้ไขปัญหาตามภูมิสังคมนะครับเช่นการเรียนรู้การแก้ไขปัญหาแสดงถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากวิถีของคนไทยอย่างนี้เป็นต้นครับแปลงที่2เนี่ยก็จะเป็นการฝึกเผชิญกับสถานโทษครับ ฝึกเผชิญกับสถานการณ์วิกฤตตอนแรกผมก็ไม่รู้นะมีน้องๆที่เขามาอบรมอยู่เนี่ยนะครับก็ไปยืนดูเขาอบรมถึงขนาดว่าเฮ้ยถ้าน้ำมันแบบเขาเรียกอะไรฮะดินถล่มมาเนี่ยต้องหลบไปทางไหนแบบไหนอย่างไร ใน 904 โรงเรียนจิตอาสาเนี่ยท่านผู้ชมครับน่าสนใจตรงไหนรู้ไหมครับเขามีการสอนเรื่องของเหตุแผ่นดินไหวแล้วนะครับคือเขาให้น้องๆเนี่ยเขาจำลองเหตุนะครับเป็นตึกโยกไปโยกมานะครับแล้วมีอะไรหล่นลงมาเด็กๆจะต้องไปหลบตรงไหนซึ่งผมเนี่ยก็ไม่เคยเรียนมาก่อนตั้งแต่เด็กๆบ้านเรามันเรื่องแผ่นดินไหวเป็นไกลตัวมากนะครับเด็กยุคใหม่เราเคยเจอกันมาแล้วเมื่อ 2-3 เดือนก่อนนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำเหมือนกันครับจากนั้นก็เป็นแปลงที่ 3 เรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะรัฐมนตรีจำนวนมากนะครับก็เดินไปดูครับก็พูดง่ายๆคือเพื่อสร้างชุมชนต้นแบบฐานที่4ครับก็จะเป็นฐานจำลอง 60 การพัฒนาต้นแบบครับเรียนรู้จากเรื่องของการดำนาบ้างหละบางทีก็บางคนอาจจะบอกว่าเป็นย้อนยุคเหรอไม่หรอกครับมันก็คือเป็นการสร้างกิจกรรมให้กับเด็กไม่ใช่วันๆก็อยู่แต่เกมวันๆก็ออนไลน์เล่นโน่นนี่นั่นกัน ซึ่งก็ไม่อยากให้เกิดเช่นนั้นเด็กๆจะได้ไปสัมผัสกับว่าดินเละๆเนี่ยมันเละยังไงเท้าที่เหยียบไปในโคลนเนี่ยมันสัมผัสแล้วมันเป็นยังไงบางคนเท้าไม่แตะโคลนนะครับเด็กๆยุคใหม่ๆยิ่งไปเรียนปุ๊บไปถึงโรงเรียนกลับมาบ้านอยู่หน้าจอคอมไปเล่นกีฬาเดินห้างเพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่ work นะครับมีหลักสูตรหลากหลายครับที่สำคัญฟังให้ดีนะครับ ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับและตอนเลิกเนี่ยนะครับก็ยังมีอาหารให้กับผู้ที่ไปฝึกอบรมด้วยคุณครูผอ.โรงเรียนส่วนราชการต่างๆสนใจก็เชิญนะครับบางทีเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะเป็นแต่เฉพาะทหารเหรอมีแต่เฉพาะทหารไปฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 เหรอไม่ใช่เลยนะครับเด็กและเยาวชนชุมชนต่างๆอสมอบตอบจไปฝึกกันเยอะนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับท่านผู้ชมสนใจก็คีย์เข้าไปใน Google Search นะครับศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 ครับ